ผู้ปกครองนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ผม นายปัญญาวาวิทย์นะครับ ครูพี่เลี้ยงหอพักชายนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูด เรื่องทั่วๆไปนะครับ ที่ นักเรียนจะอาศัยอยู่ในหอพักนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ นักเรียนนะครับร้อยพ่อพันแม่นะครับ ก็ที่เข้ามาอยู่ร่วมร่วมกันนะครับ จะอยู่อย่างไรนะครับให้มีความสุขนะครับ ก็มันต้องมีกฎเกณฑ์นะครับกฎระเบียบนะครับของหอพักนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาอยู่นะครับในสถานการณ์โควิดนะครับ หรือว่าโรคระบาดณทุกวันนี้นะครับ นักเรียนต้องสวมแมสนะครับ ในระหว่างการพักอยู่หอพักนะครับ ต้องมีการทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสัมผัสต่างๆนะครับ ประตูนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ร่วมกันนะครับ และที่สำคัญ ขาดไม่ได้เลยต้องหมั่นล้างมือนะครับบ่อยๆนะครับ ก็หอพักเองนะครับก็จะให้พักนะครับ ห้องละสี่คนนะครับ สำหรับของผู้ชายนะครับ <coughs> ก็จะจัดมีทางหอพักเองก็จะจัดที่นอนให้นะครับ ก็คือที่นอนก็จะมีแค่ เตียงนะครับ ว่างกับห้องว่างๆนะครับ ส่วนที่จะต้องเตรียมมาก็คือชุดนอนนะครับ เป็นเครื่องนอนต่างๆนะครับ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถจะใช้ได้นะครับ ก็คือ เป็นพวกพัดลมนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ เป็นกระติกน้ำร้อนนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้เป็นพวกเครื่องซักผ้าทีวีตู้เย็น นะครับ กาไอ หม้อกระทะไฟฟ้านะครับหม้อหุงข้าว เพราะว่า ทางหอพักเองนะครับ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่ม หอพักปฏิรูปนะครับ เด็กปฏิรูปนี้ก็สามารถจะ ทานรับประทานอาหารกับโรงครัวปฏิรูปได้นะครับ ตลอดระยะเวลา การศึกษานะครับ ก็คือตั้งแต่วันเริ่มเปิดเรียนนะครับ จนวันที่วิไลประกาศปิดภาคเรียนนะครับ สามเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นะครับ นักศึกษาสามารถรับประทานอาหารได้ทั้งสามมื้อนะครับ นะครับ อันนี้เป็นการ รับประทานอาหารนะครับ และก็การอยู่หอพักเนาะ นะครับ สำหรับ การใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ปกติในอดีตนะครับ เราจะไม่อนุญาตนะครับ ให้ใช้ รถนะครับ ยานพาหนะ เครื่องยนต์นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ยุคสมัยนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงไป ก็สามารถนะครับให้นำรถจักรยานยนต์มาใช้ได้นะครับแต่ก็ใช้อยู่ในขอบเขตนะครับความเร็วจำกัดนะครับความเร็วที่ทางวิทยาลัยได้กำหนดก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือขับไม่เกิน สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็ จะใช้ใน เวลาที่กำหนดนะครับก็คือตั้งแต่ แปดโมงนะครับ แปดโมงจนไปถึง สิบ สี่โมงเย็นนะครับ นักนักนักเรียนไม่สามารถใช้รถจักรยานยนต์ได้นะครับ คราวนี้ในระหว่างการเข้าปิดเปิดหอพักนะครับนักศึกษาสามารถ เข้าห้องพักนะครับไม่เกิน สองทุ่มนะครับหรือ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดนักศึกษาเข้าเกินห้องพักนะครับนักศึกษาจะได้จะไม่ได้ทำการเช็คชื่อนะครับหอพักนะครับ คราวนี้ ถ้าไม่ได้เช็คชื่อบ่อยๆครั้งนะครับก็จะ อาจจะเกิดการตกกิจกรรมหอพักได้นะครับก็คือคิดเป็น ตอนนี้คิดเป็นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าเป็นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็จะไปรวมกับกิจกรรมอื่นๆที่นักศึกษาสามารถ ประเมินผลกิจกรรมหอกิจกรรมได้นะครับ
หมดแล้วเหรอ เริ่มเริ่มเริ่มต่อเริ่มต่อได้เลยผมตัดไอ้ส่วนที่มันเดี๋ยวไม่ออกได้ หอหญิงเข้าได้ไหม มีได้พูดไปยัง
อ๋อ อย่างครับในส่วนนะครับขอบเขตนะครับขอบเขตที่นักศึกษาชายนะครับ นักศึกษาชายห้ามนะครับก็คือ ห้ามผ่านหน้าหอหญิงนะครับแล้วก็ห้ามไป อยู่บริเวณริมรั้วนะครับหอหญิงนะครับ อันนี้เป็นข้อห้ามนะครับถ้าเกิด พบเจอนะครับก็อาจจะถูกตักเตือนนะครับหรืออาจจะ มีการ ทำโทษนะครับโดย ตามหลักนะครับตามหลักของ ของของ หอพักนะครับ อันนี้ก็คือห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเด็ดขาด ก็จะมีตำแหน่งมีจุดหมาย ที่จะชี้ทางไปให้อยู่นะครับสำหรับนักศึกษาชายนะครับ และสำหรับนักศึกษานะครับ ที่เป็นปวสนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของปวชไปก่อนนะครับก็คือในส่วนของที่เป็นปวสเนี่ย นะครับ นักศึกษาก็สามารถเข้าอยู่หอพักนะครับแจ้งความประสงค์ขอเข้าอยู่หอพักได้นะครับขอเข้าขอ รับประทานอาหารนะครับ ร่วมกับเด็กโครงการปฏิรูปได้นะครับ แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายก็คือระหว่างอยู่หอพักเนี่ยหนึ่งภาคเรียนเนี่ย ค่าหอห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนค่า ค่าข้าวหรือค่าอาหารเนี่ยก็จะเทอมละห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีค่าประกันหอพักนะครับค่าประกันหอพักนี้จะเก็บอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ นักศึกษาสามารถขอค่าประกันหอพักนะครับสองร้อยบาทเนี่ย คืนได้เมื่อนักเรียนนะครับเมื่อนักเรียนนักศึกษาจบ การศึกษานะครับ ก็สามารถรับได้ที่ห้องการเงินนะครับ อันนี้คือนักศึกษาปวสนะครับส่วนคนที่นักศึกษาปวสที่ไม่ ต้องการรับประทานอาหารกับ ทางที่วิไลจัดให้นะครับก็คือในโครงการปฏิรูป นักศึกษาก็ไม่จำเป็นต้องเสียนะครับก็จะเสียเฉพาะค่าอยู่หอพักนะครับ อันนี้สำหรับนักศึกษาปวสนะครับ หรือปวชก็ดีนะครับในยุคโควิดนะครับ สิบเก้าระบาดนะครับ ทางวิทยาลัยเองจะไม่บังคับนะครับไม่บังคับให้นักศึกษาอยู่หอพักนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่สนใจและก็อยากอยู่ก็จะอนุญาตให้อยู่นะครับ ทางวิทยาลัยไม่ได้ไม่ไม่ได้บังคับเหมือนอที่ผ่านๆมานะครับสำหรับเด็กปวชนะครับ เพราะว่าทางเราจะจัดให้อยู่ห้องละสี่คนอาจจะเป็นการใกล้ชิดมากเกินไปนะครับเป็นการแออัดมากเกินไปอาจจะทำให้ไม่ปลอดภัยใน การอาจจะติดโรคระบาดได้นะครับ ทั้งนี้ทางหอพักเองนะครับก็ <coughs> จะเปิดให้เข้า นักศึกษาเข้าพักนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ทางหอพักก็จะเตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะครับการตัดหญ้า การพ่นยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ อรองรับนักศึกษานะครับ สำหรับ นักศึกษาใหม่นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี้ <coughs> ก็ นะครับสำหรับ ครูนะครับครูพี่เลี้ยงหอพักชายนะครับก็ อยากให้นักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านนะครับอย่าไปพบปะผู้คนนะครับที่ หนาแน่นนะครับหรือว่าแออัดนะครับ แล้วก็ให้กักตัวอยู่บ้านอย่างมี วินัยนะครับแก่ตนเองนะครับขอบคุณครับ